สวัสดีครับ มาแซ่บๆนำกันครับผมครับแซ่บๆคือเก่าจุได้ครับเมื่อนี้ครับตับสุดๆนี่ครับพี่น้องครับ เนื้อแล้วก็ตับแล้วก็ผักขี้ริ้วครับ คือเก่าครับมาบ่ว่าหลายพันกันเลย อันดับแรก บ่ได้กินนานแล้วครับ สองเดือนแล้ว ผักขี้ริ้วพันตับซูเลย <laughs> เจียวเพี้ยของผม อื้อหือ เอา บาดนี้ สดบาดนี้พี่น้อง ต้องให้มันจมมิดแบบนี้มันอยากแซ่บ แซ่บๆเหมือนกันครับผมขอโทษหลายๆเด้อครับคนที่เพิ่นบ่กินดิบกินเนื้อครับ <laughs> แต่ผมกินครับกะนานๆที่กินครับพี่น้องครับ แซ่บ อื้อหือ ขมอำลำ อื้อหือ เกือบสำลัก แซ่บๆนำกันครับ มื้อนี้แจ่วบูตัวมาได้ครับ ปูไว้สดนะครับ เลยเห็ดน้ำหลายๆ อยู่หอพักครับไม่ได้อยู่บ้าน เครื่องบ่ค่อยครบอะไร แซ่บคือเก่าแหละ อืม หวานช่วยๆ สองด้วย พันตับลงมาก่อน ปับ ต้องมุดลงไปแบบนี้ครับอยากแซ่บ อืม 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 เดี๋ยวพี่น้องจะบ่เห็น <laughs> เนื้องาม แซ่บคือเก่าครับพี่น้องครับ แต่ผมบ่ค่อยจะเฮ็ดคลิปยาวปานใด โทรศัพท์บ่ค่อยดีนะตัดต่อยาก สมัยครับ โทรศัพท์บ่ค่อยดีพี่น้อง